Whole lot of loud and I know backwood. Whole lot of money, big tip I would. I put on a train, little engine could. Wale.
R O S C O E, Mister Shouty, put it on me. Please. I be going ham, shorty up straight from below. Please. This is tipping good.
สวัสดีชาวช่องทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakurA อยู่กันในเกม inZOI นั่นเองนะครับ อ่าเป็นเกมแนว Life Simulation นะครับ ก็ Feel Feel The Sim เนาะคือถ้าใครเคยเล่น The Sim มาแล้วเนี่ย บอกเลยว่า Easy นะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าใครที่เป็นแบบแนวสาย Creator สร้างบ้านสร้างตัวเนี่ย บอกเลยว่ามันมันมันชิลทุกคนนะฮะแต่ผมเนี่ย คือเพิ่งมาเป็นยูทูบเบอร์ก็เพิ่งเริ่มเข้าวงการเกมแนวหลาย ๆ แนวเลยนะ บอกเลยว่าไม่เคยเล่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันเลย โดยเกมนี้เนี่ยนะฮะเขาจะเปิดให้เราเล่นจริงในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ ซึ่งใกล้แล้วทุกคนนะฮะ โดยราคาที่เปิดก็คือ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือว่าจะประมาณเอ่อเก้าร้อยนะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้ แต่วันที่เปิดจริงอาจจะลดราคาลงมากกว่านั้นด้วยนะฮะ อันนี้ที่ได้ยินข่าวมานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยตอนนี้รอ mod ใช่ไหม ภาษาไทยยังไม่มีเนาะ ก็อดใจรอได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดระบบ mod ให้แน่นอนนะครับ ช่วงแบบ Early Access เนี่ย แบบว่า ดี แอล ซี เนี่ย คือถ้าใครซื้อ ถ้าใครซื้อนะ ซื้อเกมอะ ดี แอล ซี ในช่วง Early Access เนี่ย บอกเลยว่าฟรีแน่ๆ แบบแบบพร้อมที่จะมาเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เลยนะครับเนี่ย หรือว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีที่ไม่ได้บอกในนี้ก็คือจะเป็นมีเมืองแมวเข้ามาใหม่นะครับ เออเมืองน้องแมว เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ เป็นโลโก้ของเขาเลยอะแมวผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออของเกมเนี้ยที่เห็นแบบในแบบเขาเรียก cinematic ของเขาอะนะ จะโผล่มาบ่อยมากนะครับ อ่ะแล้วก็ที่ผมได้เล่นนะครับ ซึ่งเราเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนชาวช่องเลยนะครับ ก็จะได้เล่นแค่ demo เนาะ ซึ่งถ้าใครเป็นแบบแนว สตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เขาก็จะได้เป็นโค้ดหรือเป็น key นี่แหละ เอามาเล่นก่อน ก็คือเขาจะสามารถที่จะเอาตัวละครอะลงไปเล่นใช้ชีวิตในเมืองหรือว่าในคอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบสร้างบ้านมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยที่เล่นได้เฉพาะ demo ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่ามันอีกไม่กี่วันก็ได้เล่นแล้ว และ demo ก็สนุกเช่นกัน ยังไงนะฮะ ก็เราเนี่ยจะมีให้เล่น สอง โหมดด้วยกันก็คือโหมดแรกนะฮะ สร้างตัวละครนะครับ Character Studio อันนี้บอกเลยว่าผมอยู่กับมันเนี่ยแทบจะทั้งวัน นะฮะ เออเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือแบบ joy มาก แล้วก็อีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดแบบโหมดสร้างบ้านเนาะอันนี้ ซึ่งเขาก็จะมีแบบเป็น preset มาให้ทั้งทั้งสองโหมดเลยนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูได้นะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีระบบที่ผมแบบว่าว้าวซ่ามากๆนะครับ อย่างเช่นโหมดตัวละครเนี่ย ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ Face Capture นะครับ โดยใครเนี่ยที่ใช้โทรศัพท์ที่เป็น iOS นะครับ iOS เนี่ยจะสามารถใช้ได้อย่างเดียวนะครับ ในโหมดนี้ก็คือ Face Capture เนี่ยเขาจะลิงก์เขาจะให้เราสแกน คิว อาร์ Code เนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะเชื่อมกับมือถือนะครับที่เป็น iOS แล้วก็จะให้โหลดโปรแกรมเนาะเออโหลดโปรแกรมมาเดี๋ยวผมจะแปะให้ว่าเป็นโปรแกรมไหนนะนี่นะฮะ แล้วโปรแกรมนี้เนี่ยก็เพื่อนๆต้องโหลดมาใช้อะไรยังไงเนี่ยแหละ ซึ่งผมไม่สามารถจะทำให้ดูได้ <laughs> ผมไม่ได้ใช้ iOS นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ถ้าใครอย่างผมใช้ Android เราก็จะมาเล่นในโหมด Motion Capture ได้เหมือนกัน ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็เรานะครับก็จะสามารถขยับตัวได้ขยับหัวแล้วก็ขยับแขนได้นะครับอันนี้บอกเลยว่าสนุกไม่แพ้กันเนี่ยยังไงเพราะว่ามันจะมีความแบบ มือเบี้ยวนิดนึงอะนะฮะทุกคนเอออย่างในนี้เขาก็จะมีแนะนำอยู่ สอง โปรแกรมนะให้เรากด next ไปนะครับ อันนี้ยังไงก็คือเขาจะมี ไอ ดี address นะครับ เป็นของตัวละครของเราเนี่ยแหละนะครับ เฉพาะตัวนะของใครของมัน อันนี้ก็จะเป็นโค้ดเป็น ไอ ดี address ของตัวละครผมเลยนะครับ อันเนี้ยเอ่อก็ถ้าเรากด turn on นะครับ เนี่ยมันจะเป็นการเปิดใช้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูว่ามันมันขยับได้ยังไงนะครับ อันนี้ turn off ก็คือปิดไปก่อนนะครับประมาณนี้กด next นะครับเขาจะมีหน้านี้เนี่ยเขาจะบอกให้เราเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์เข้าไปที่โฟลเดอร์เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่เราเนี่ย จะนี่เลยมาเนี่ยเข้ามาที่โฟลเดอร์นะครับของเราของตัวเกมเนี่ยที่เก็บตัวไฟล์เอาไว้นะครับเขาก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ อันนี้จะเป็นบอกว่า เราจะต้องทำยังไงบ้างนะพอคลิกเนี่ยเขาก็จะเปิดเปิดเป็นลิงก์เว็บมาให้นะครับว่าเราเนี่ยจะทำตัว motion capture ได้ยังไงบ้างนะครับ วิธีตึ๊ดๆเนี่ยเลื่อนลงมาได้เลยนะครับ อันเนี้ย นี่นะเขาก็จะบอกไว้หมดเลย ซึ่งตัวตัวของผมเนี่ยก็จะโหลดเป็นของน้องวารุโดนะครับ โปรแกรมใน Steam เลยนะฮะมาใช้เนาะเออนะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าจะต้องทำยังไงนะครับ เราจะต้องเอาตัวโฟลเดอร์ของเกมนะครับเนี่ย อ่ะนี่นะครับกลับมาที่โฟลเดอร์ demo ตรงเนี้ย เราจะมีคำว่า body tracking ใช่ไหมให้เราก๊อปก๊อป copy ไฟล์นี้นะฮะ copy ปุ๊บ และให้เราเนี่ยไปหย่อนในตัวของไฟล์ของ Warudo นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ อ่ะเป็นไฟล์ที่แบบเราโหลดของ Warudo มันจะมีคำว่า character เนี่ยเล็กๆ เห็นไหมครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะพอเอาไปลงแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ เราจะสามารถเลือกนะ เลือกได้นะครับ มันจะมีขึ้นว่า body tracking เนี่ยขึ้นมาให้เราเลือกเนาะครับนะครับ อ่าแล้วก็เราก็กด yes นะครับ เนี่ยกด yes กดตามนี้เลยนะครับที่เขาแนะนำซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนอันนี้ให้เหมือนเขาเลยนะครับ ก็คือจะมี yes สองอันมี no สามอันนะครับ ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะส่วนกล้องเนี่ยก็จะเป็นใช้เว็บแคมที่เราใช้อยู่อย่างของผมเนี่ยก็จะใช้เป็น Logi Capture นะครับ ตัวนี้เราก็เลือก เลือกที่เรากล้องเว็บแคมยี่ห้อที่เราใช้นะครับเอออย่างบางคนเนี่ยเอ่อตัวกล้องของบางคนอาจจะต้องเปิดโปรแกรมกล้องขึ้นมาด้วย มันถึงจะติดนะ เอออย่างของผมอะตอนที่ไม่ได้เปิดโปรแกรม Logi Capture ขึ้นมา น้องก็ไม่อ่านค่านะครับ อันนี้แล้วก็เนี่ยเราก็ทำตามที่เขาบอกได้เลยนะ เนี่ยปึ๊บปึ๊บ setup อะไรใดๆนะครับ กด อันนี้กด no นะครับ เพราะอันนี้เขาจะถามว่าเราแบบจะใช้ลิงก์กับการขยับหน้า พวกคีย์ลงคีย์ลัดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ เพราะว่าเกมเนี้ย เอ่อตัว ถึงหน้าเราจะขยับในในในโปรแกรม Varudo อ่ะมันก็จะไม่ขยับในในใน inZOI นะ inZOI ตัวละครจะไม่ขยับหน้านะครับ นอกจากว่าเราจะใช้ Facial Capture นะครับของ iOS ถึงจะขยับหน้าได้ อันนี้เราก็กดตามนี้เลยที่เขาแนะนำนะครับ ปุ๊บและและจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยมาที่หน้าแรกของโปรแกรม Varudo เหมือนเดิม แล้วก็ให้กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้ปุ๊บพอกดที่เครื่องหมายบวกแล้วเนี่ยให้เรามาที่ V นะฮะ วี เอ็ม ซี Sender นะครับเนี่ย ให้เราคลิกปึ๊บพอกดแล้วปุ๊บมันก็จะมีหน้าจอเนี่ยเพิ่มเข้ามา และให้เราเนี่ยเข้าไปที่ตัวเกมนะครับ กลับไปที่ตัวเกมให้เรา Copy นะครับ ตรง read เนี่ยให้เรากดเข้ามาก่อน ให้ Copy ไอ พี address ถ้า copy ไม่ได้ก็พิมพ์เลยฮะทุกคน เอ่อพิมพ์เข้าไปเนาะเนี่ยกรอก ไอ พี address นะครับปุ๊บแล้วก็ตัวพอร์ตตัวพอร์ตเนี่ยเขา fix เลยว่าจะต้องเป็น สามสิบเก้า นะครับ ห้าสามเก้า นะครับ อันนี้อันนี้ย้ำนิดนึงนะ บางคนของผมเนี่ยเป็น สามเก้าห้าสี่ศูนย์นะเนี่ย ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมไม่ติดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็บอกละเอียดอยู่นะ Character ก็เป็น Character หนึ่งนะครับ ไอ พี นี่ของใครของมันนะครับ ตัวใครตัวมัน ซึ่งวิธีเช็คเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูหน้าจอตรงนี้ได้ว่า เวลาเราขยับมือมันจะมีไฟแบบ สีแดงสีเขียวเนี่ยอยู่ในหน้าจอเล็กนี้นะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองในโหมด Build Studio ให้คร่าวๆนะครับว่าเราเนี่ยจะถ่ายรูปแบบจึ้งๆ เอาตัวละครเราเนี่ย ที่เราสร้างไปวางได้ยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนถ้าใครอยากสร้างบ้านนะครับ อันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเล่นให้ดูเนาะ เพราะว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยบอกเลยว่า สาม ชั่วโมงก็ไม่พอนะฮะ เออจังหวะนี้ก็เพื่อนๆไปลองสร้างได้ ลองแบบว่าแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนผนังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะ generate ภาพ สาม ดี เนี่ยเอามาแบบอยู่ในเกมก็ได้นะ ในเวอร์ชัน demo ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ลองไปเล่นสนุกกันได้เลยนะฮะ อ่ะวิธีนะครับที่เราจะเอาตัวละครเราเนี่ยมาอยู่ที่เราสร้างเนี่ยมาเล่นอะไรยังไงนะฮะเนี่ย ให้เรากดเนี่ยถ้ามันขึ้นแดงเนี่ยให้เรากด alternate ไปด้วยนะครับ เพราะว่าการกด alternate เนี่ยมันจะเป็นการแบบ ของเนี่ยมันสามารถที่จะซ้อนทับกันได้นะครับ เราสามารถกดได้ตลอดเวลาแล้วกดโอเคครับ ตัวหุ่นเอามาจากไหนนะครับ เพื่อนๆไปที่เนี่ย craft นะครับเออไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์นะครับ เราไปที่อันสุดท้ายนะครับ Other เนี่ยเราคลิกที่ตัวสตูดิโอตรงนี้นะฮะเนี่ยแล้วเราเอาน้องหุ่นสตูดิโอเนี่ยเนี่ยเราคลิกที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาวางทุกคน เราจะเป็นแบบว่า เพื่อนซีสามสหายกันไปเลยจังหวะนี้ โอเค มานี่ฮะ และทีนี้เราจะเอาตัวละครมาจากไหนนะครับ ให้เราเนี่ย เลือกตรงนี้ก่อน คลิกที่หุ่น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางหุ่นก่อน ปึ้ง เราเลือก select appearance นะครับ เลือกน้องปาร์เกอร์มา เราจะเปลี่ยนตัวน้องปาร์เกอร์นะครับ ให้เป็น อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม โอเค กด กดที่น้องนะครับ นิดนึงปึ๊บ ผมจะเลือก edit appearance นะครับ ก็คือเราจะไปสร้าง เอาตัวละครที่เราสร้างเนี่ยนะฮะ preset แล้วนะครับ เอามาใส่ ผมก็จะเอาตัวเองมาใส่ ปึ้ง นี่นะฮะ แล้วก็กด complete ได้เลยทุกคน complete นะฮะ ทีนี้ตัวผมเนี่ย มาแล้ว น่าจะมาแล้ว นี่เป็นไง มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย มาจริงๆด้วย ปึ๊บ สมมตินี่ เราคลิกตรงนี้นะ pose and expression นะครับ อ่ะ ตอนนี้หน้าผมมันอย่างนี้อยู่ใช่ปะเราจะแบบขำหมอ โกรธ joyful joyful สุดๆเราสามารถเนี่ยใช้ Facial Capture ได้นะ ร่วมกับโทรศัพท์ แต่นี่ผมแบบใช้ไม่ได้นะฮะ สกรีน อ๋อ อันนี้คือแบบว่าอัตราส่วนของของภาพนะครับ เราจะเอาแบบไหน ผมจะ เดี๋ยวนะ แดด เลือกแดดนิดนึง อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ละ เออ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ทุกคน เราเอาตัวละครเราลงไปถ่ายในแบบฉากที่เราอยากจะแบบอันนั้นได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ นอกจากนี้นะครับ ในตัวตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีพื้นหลังให้เราเปลี่ยนได้ถึงสามรูปเลยนะ เนี่ย สมมุติผมจะใช้รูปนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ เราสามารถปรับแบบแกน x แกน y อะไรได้หมดเลยนะเนี่ย อันนี้คือปรับแสงนะครับ ว่าเราอยากจะให้แบบเขาแบบมืดสว่างตรงด้านไหนนะฮะ ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม อ่ะ โอเค สมมติ อันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับในโหมดกล้องได้เหมือนกันอันนี้ เนี่ย จะแบบเปิด อันนี้หน้าจะเป็นยังไง ท่าโพสจะเป็นยังไง อันนี้เราสามารถแบบไปปรับในกล้องได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปปรับในกล้อง อ่ะ นี่นะฮะ ปึ๊บ สมมติเราอยู่ในห้องใช่ไหม สตูดิโอแบบช่ำๆกันไปเลยนะฮะ และทีนี้ผมจะ ผมจะแบบเป็นท่าใช่ไหมปุ๊บ Camera Option อันนี้เราสามารถที่แบบ on off ได้ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีผลอะไรนะ remove background เพราะว่าเราไม่ได้เราจะต้องไปเข้าไปในแบบโหมดสร้างบ้านอ่ะ มันจะสามารถ remove background ได้ที่แบบมีสิ่งก่อสร้างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่ไม่มีผลอะไร อันนี้ก็จะเป็นหน้าอ่ะซูมเข้าซูมออก อันนี้ก็จะเป็นหน้าชัดหลังเบลอซึ่งซึ่งไม่มีผลนะ ในตรงนี้นะครับ ต้องเข้าต้องเข้าไปตัวสร้างก่อน มี Filter ให้เปลี่ยนนะครับ มีเนี่ย การ์ตูน black white การ์ตูนนะครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ lovely เอ่อ ตาปลา <laughs> ฮัลโหล mono อันนี้อะไรเรโทรนะครับ thriller อุ้ยโหอันนี้แบบสุดๆไปเลย ประมาณนี้ก็สวยอยู่นะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงคำว่า pose เขาจะมี make เอ ไอ emote ใช่ไหมครับ อันนี้เราสามารถที่จะเอาท่าทางอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ นี่กดบวกเลยนะฮะ ปึ้ง ก็สมมุติเราอยากให้เขาโพสต์อันไหนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเอาภาพมาใส่ให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ผมท่าของผมเนี่ยก็จะเป็นยืนเกาะต้นไม้ อันนี้คล้ายๆอยู่นะ เออ อันนี้คล้ายๆอยู่นะครับ เกาะต้นไม้นิดนึง เนี่ยเราก็สามารถทำได้ อันนี้ผม capture นะ เข้าไปแล้วเปิดถ่ายเข้าไปแล้ว อ่ะ สมมติจะเป็นวิดีโอใช่ไหม สมมติ
A few moments later.
<laughs> โอ้ยตลกอ่ะ คือมันเป็นท่าแบบตอนกำลังแบบ เล่น TikTok แบบตอนตกตึกอ่ะ อันเนี้ยคือเหมือนมาก อันเนี้ยก็คือแบบ <laughs> เนี่ยเขาก็จะมาอยู่ตรงข้างล่างสุดนะครับ ที่เราแบบ generate แล้วอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยผมเอา Baby Tee เอาไว้อะมันก็จะเป็นท่าแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ enjoy กันนะฮะ เออ กับเกม inZOI นะฮะ ใดๆเลยก็วันนี้ผมAzzarAZakurAก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Whole lot of loud and no backward. Whole lot of money, big tip I would. I put on a train, little engine could. Wale.
R O S C O E, Mister Shawty, put it on me. Please. I be going ham. Shorty upgrade from below. Please. This nigga's tipping good.